โย สวัสดี เราจะมาเล่าเรื่อง ประสบการณ์ที่เราไปซื้อทุเรียนกับแม่ ตอนหลังกินคาเฟ่เสร็จ อีนี่ไม่กินทุเรียน ซึ่งปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ทุเรียน และมันไม่ได้อยู่ที่ราคา มันอยู่ที่อะไรรู้ไหม มันอยู่ที่กลิ่นของมัน ถ้าใครบอกหอมก็คือเขากินเป็น แต่ถ้าใครบอกเหม็นก็คือเขากินไม่เป็น อีนี่บอกเหม็นนะ อีนี่บอกเหม็น ฉันเหม็นมาก เพราะฉันกิน ไม่เป็น แล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง แม่กินทุเรียน ดิฉันไม่กินทุเรียน เรื่องจะเป็นมายังไง ได้คลิปจะทรมานแค่ไหน ไปดูกันเลย ไปสิ ไปเลย เปิดต่อ ไปถ่ายด้านล่างดีกว่า ไปละ กินทุเรียน
เรามาดูหอมชื่นใจปะ ไปชิมดู
สภาพ เย่หาทุเรียน เปลือกทุเรียนเยอะมาก โคตรเยอะ อะไร มาดูหน่อย อะไรดี ถ่ายคลิปหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งแม่ใส่ตังค์
ทำอะไร
ฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหลใครอ่ะ
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่ ฮัลโหล เนี่ย สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำท่านี้
<laughs> อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ทุเรียน เปลือกทุเรียน เจ็บ เจ็บอ่ะ เดี๋ยวแม่อยากกินทุเรียน มาซื้อทุเรียน ที่วัดม่วง ที่ยังไม่เข้าไปในวัดม่วง ตัดไปที่บ้านเลย บ๊ายบาย กลับมาแล้ว ถึงบ้านสักที นี่จากวัดม่วงนี่มันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ และตอนนี้แม่ก็น่าจะ กินทุเรียนอยู่ เกลียดทุเรียน อ่ะ พี่กีถ่ายคลิปอยู่นะแม่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เตรียม เชื่อเหอะนะ โอเค แล้วแม่ก็บอกให้ไปอาบน้ำ ตัดไปตอนที่อาบน้ำเสร็จ บ๊ายบาย ตัดอีกแล้ว เพิ่งตัดไปเมื่อกี้เอง โอเค ตัดเถอะ บ๊ายบาย นี่เสร็จแล้ว <laughs> พาชวนเด็ดแม่ปุ๋ยกินเสร็จแล้วอ่ะ แม่กินเสร็จแล้วแม่กินทุเรียนเสร็จแล้ว หมูกินทุเรียนเสร็จแล้วเหรอ อ้าวนี่กี่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ได้เลยครับ
ถ่ายคลิปอยู่ อ้าว
ไอ้กี้อาบน้ำไหมเหรอ
อาบแล้วสิ โอเคดูทุเรียนกันดีกว่า โอเค ถ่ายคลิปอยู่ ออกมาไม่ได้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วคุณเย็น นี่ ดูกันดีกว่า ไปหน่อย นี่ ฮัลโหล
ครับ อ่ะมันจะกินเหรอกินโชว์เหรอ
ไม่หรอก
อ๋อกินโชว์ก็กินโชว์เลย
พี่จะมา
ทำไมกล้องมันมัวมัว ครับเช็ดให้มัน
โอ้
อือหือ อ๋ออากินได้เลยไม่เอาเจ๊กินไปแล้วหนูกินจะกินหนูก็กินเลยได้เลย
กินดูหน่อย
แม่กินไปแล้ว
พี่ขอกิน
แต่อ่ะอย่าหยิบอย่างนั้นถ้าจะกินกินแบบนี้
ทำ ไม่หน่อย
อ่ะเล็กๆก็พอถ้างั้นอ่ะ อ่ะแค่นี้พอ
โอ้โห
อืมแค่นี้พอ หอมอร่อย หอมอร่อยไป กินเลย
กินกันนี้เหรอ
กินได้หมดทั้งชิ้นเลย ผลไม้กินมีประโยชน์มีประโยชน์ที่สุด เป็นไงหวานหอม ผลไม้เรากินดีๆกินเข้าไปเลย เออ
หมดไม่เอากินเลย
ไม่เอาเหรอ เสียดาย อืมอร่อย หอม หวาน
โอ้ my god รีวิวหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
หอมหวานอร่อยค่ะ
หวานอร่อย แต่ว่า กินเสร็จต้องแปรงฟันดีๆนะ
เพราะว่า
เพราะว่า อันเนี้ย มันมีกลิ่น
อือฮึ
ที่แรง
อือฮึ
และถ้าคู่กับใครเนี่ยคือกลิ่นมันออกเลย
อือฮึครับ
กลิ่นมันแรงมาก
ครับ
คือคนที่กินเป็นมันจะหอมแต่คนที่กินไม่เป็นมันจะเหม็นใช่ไหม
ครับ ใช่ค่ะ
ซึ่ง นี่ บอกเหม็น หนูบอก
หอม โอเคครับ
รสชาติมันเหมือนแบบ รสชาติมันเหมือน มะม่วงเน่า
ปิดสนิทยังลูกปิดสนิทไม่กินออกมา
รสชาตินะครับมันเหมือน มะม่วงเน่า โคตรแรง
ทำไมคะเมียเป็นอะไรลูก
ไปบ้านโน้นเถอะไป
อร่อยไหมเล่าให้ป้าฟังสิอะไรอ่ะ
โอเค กินเสร็จแล้ว มาตัดมาบ้านนี้แล้ว รสชาติมันเหมือน มะม่วงเน่า ปลีลองกินนะ ปลีกินยัง กินดิเดี๋ยวกินไปเอามาให้นะ อยู่ในตู้เย็น
ไม่เอาเดี๋ยวอ้วก
กลิ่นมันแรงใช่ใช่ใช่น้องร้องแล้วกลิ่นมันแรงมาก
น้องร้องเหรอ
กินให้ดูแล้วพอใจแล้ว ก็ บ๊ายบายครับ
น้องร้องทำไมอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย เบ๊ายบาย <laughs>
น้องร้องทำไม
แฮ่